ต่อจากคลิปที่แล้วนะฮะที่ผมเพิ่งได้รีวิว iPhone XS ไป วันนี้ครับนับซะว่าเป็นภาคต่อละกันกับ iPhone XR ครับผม มาดูกันดีกว่าว่าในปี 2024 เนี่ยนะครับใช้งานเป็นยังไงบ้างครับ เดี๋ยวผมมาเล่าจุดที่ชอบแล้วก็จุดที่เป็นข้อสังเกตให้ฟังกันนะครับผมไปดูกันเลยฮะ จริงๆนะครับ iPhone XR เนี่ยผมเพิ่งทำคลิปรีวิวไปไม่นานมานี้เองประมาณแบบปีที่แล้ว แต่มันก็สักพักแล้วแหละ แต่ว่ายังไม่ถึงปีดีเลยนะฮะ แต่หลังจากที่ผมปล่อยคลิป iPhone XS ไปได้ไม่นานครับ ผมไปเจอคนปล่อยเครื่อง iPhone XR เครื่องนี้เป็นเครื่องไทยความจุ 128 กิกที่สภาพดีมาก แล้วก็ได้มาแบบราคาโอเครับได้นะฮะ ก็เลยแบบเอ้ยมันคันไม้คันมือไว้ก็เลยจัดมาซะหน่อยนะฮะ คือเป็นเครื่องแบบสภาพดีจริงๆ อุปกรณ์ครบเลยนี่ กล่องครบนะฮะ อันนี้กล่องไทยนะครับผมเนี่ยเดี๋ยวให้ดูปุ๊บนี่มีกสทชนะฮะ นี่ คือเดิมๆเลยกล่องสวยอุปกรณ์ข้างในยังอยู่เลยมีทั้งแบบสายชาร์จอะแดปเตอร์หูฟังนะฮะ สมัยนั้นยังแถมครบอยู่เนาะเดี๋ยวผมให้ดูเครื่องใกล้ๆสักเล็กน้อยนะครับ ก่อนที่จะไปเข้าเรื่องกันขออวดหน่อย นี่ จริงๆผมเป็นคนที่ชอบ iPhone Product Red มากเลยนะ ทุกผลิตภัณฑ์เลยที่เป็น Product Red สวยทุกอัน นี่สวยๆไร้รอยครับแบบ โอ้สภาพแบบหวานเจี๊ยบอะต้องจัดอะจัดมาแล้วก็มาทำคลิปรีวิวอัปเดตซะหน่อยว่าในปัจจุบันเนี่ย iPhone XR ในปี 2024 ใช้เป็นไงบ้างนะครับ ขอพูดเพิ่มอีกหน่อย คือปีที่แล้วที่ผมรีวิวเนี่ยนะครับ iPhone XR จะเป็น iOS 16 ใช่ปะแต่ทุกวันนี้เป็น iOS 17 แล้วนะครับ เป็น iOS 17.4.1 นะครับผมนี่เดี๋ยวให้ดู นี่ก็คืออัปเดตมาล่าสุดเลยเอี่ยมๆเลยนะฮะ ทีนี้ครับผมขอเล่าสเปคคร่าวๆก่อนนะครับผมเหมือนเดิมครับ ถ้าเกิดใครที่ไม่ได้อยากจะฟังสเปคอะไรมากมายนะครับ ก็สามารถที่จะกดเลื่อนกลับไปตรงเนื้อหาได้เลยนะฮะ หรือว่าถ้าเกิดใครอยากฟังสเปคก็ฟังไว้เป็นพื้นฐานก็ได้นะครับ เอาไว้ตัดสินใจนะฮะ iPhone XR นะครับ เปิดตัวมาในปี 2018 นะครับ ผมเปิดตัวมาพร้อม iPhone XS XS Max แล้วก็น้องเล็กสุดเป็นตัวประหยัดนะครับที่เป็นตัวประหยัดที่ดูดีมากกับ iPhone XR นะครับผมซึ่งตัวนี้นะครับจะใช้ชิป A12 Bionic นะครับผมในสถาปัตยกรรม 7 นาโนเมตร ซึ่งไอความ 7 นาโนเมตรเนี่ยนะครับมันต่ำกว่า 10 ลงมาแล้วเนี่ยมันทำให้ตัวเครื่องเนี่ยนะครับยังเร็วยังแรงอยู่มาจนถึงปัจจุบันนะครับผมแล้วก็เร็วแรงในความร้อนที่ไม่ได้มากมายด้วยนะฮะส่วนตัวแรมครับอันนี้จะน้อยสุดในบรรดารุ่นพี่ที่ปล่อยมาในปีเดียวกันเลยนะครับก็คือแรม3กิกครับความจุเนี่ยจะมี 64กิก128กิกแล้วก็ 256กิกนะครับผมทั้ง 3 ความจุเนี่ยแรมเท่ากันหมดนะครับก็คือ3กิกนะฮะก็แล้วแต่จะเลือกซื้อกันนะครับแต่อย่างที่ผมเคยย้ำไปหลายๆคลิปว่า iPhone XR หรือ iPhone อะไรก็แล้วแต่ไม่ควรซื้อความจุ 64 กิกนะครับผมมัน มันไม่พออะลำพังแค่คุณโหลด Genshin Impact แม่งก็ 30 กิกแล้วอะเนี่ยผมจะให้ดู Genshin Impact เป็นสุดยอดเกมที่แบบ โอ้โห มันจะกิน storage อะไรขนาดนั้นน่ะ นี่เห็นอันบนสุดป่ะ 32 กิก เกือบ 33 กิก ไอ้บ้าเกมใหญ่มาก เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครจะเล่นนะครับ Genshin Impact แนะนำให้ซื้อแบบ 128 กิกเป็นอย่างน้อยขึ้นไปเลยนะฮะ เนี่ยขนาด 128 กิกเนี่ยจะเต็มแล้วเนี่ย ผมใช้มาประมาณอาทิตย์หนึ่งเองนะ คือแบบโหลดมาทดสอบไง เพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยได้เล่นเกมในมือถืออยู่แล้ว เดี๋ยวพอรีวิวเสร็จผมก็ลบเกมออกนะครับ เพื่อใช้ความจุในการถ่ายรูปทำอย่างอื่นนะฮะ ทีนี้ครับมาพูดกันถึงเรื่องจุดที่ชอบกันดีกว่านะครับ อย่างแรกเลยนะครับ มันสวย แม่งโคตรสวย คือตอนแรกเนี่ยผมคิดว่า iPhone XS ก็ไม่ได้แย่นะหน้าตามันอะแต่พอมาเจอ iPhone XR เนี่ย อีเนี่ยหน้าตาโคตรปัจจุบันเลยคำว่าปัจจุบันหมายถึงยังไง คือเอาหยิบมาใช้ในทุกวันเนี่ยมันยังดูไม่เชยอะมันจะไม่เหมือน iPhone XS ที่แบบเราหยิบมาใช้มันดูแบบ เอ๊ะมันดูหลายปีแล้วนะ มันดูแอบเก่าไปนิดนึง แต่พอเป็น iPhone XR เนี่ย ที่มันเป็นแบบสีสันแล้วก็หน้าตาที่มันไม่ได้เวอร์วัง ไม่ได้อลังการจนเกินไปอะไรเงี้ย เอ้ย มันดูดีว่ะ เพราะอะไร เพราะคุณอย่าลืมว่า iPhone ทุกวันเนี่ย ขอบเครื่องก็เป็นแบบด้านนะ เป็นสีด้าน แล้วเครื่องเนี่ยก็เป็นสีด้านนะยิ่ง iPhone 15 แล้วใหญ่เลยฝาหลังด้าน ขอบเครื่องก็ด้านด้วยนะครับทำให้ดีไซน์แบบนั้นอัตลักษณ์การออกแบบแบบนั้นอ่ะมันยังอยู่ได้จนถึงทุกวันนี้นะครับผมนี่ผมให้ดูนะ ดูใกล้ๆ ค่อยๆเล่ากันไป แล้วดูความเรียบของมันดิ คือด้านหลังเนี่ยคือแบบ เรียบมากไม่ได้มีลวดลายอะไรเลยนอกจากโลโก้โลโก้ Apple แน่นอน แล้วก็ iPhone กับคำว่า Product Red นะครับผมแล้วก็มีกล้องอันเดียว แล้วก็ไฟแฟลชที่แบบว่าเรียงตัวกันสวยงามนะครับผมนี่ให้ดูอีกที เป็นกล้อง แล้วก็ Product Red นี่ให้ดูอีกทีโคตรอวดนี่นะครับ Product Red ซึ่งถ้าเกิดเทียบกันเนี่ย iPhone XR 11 12 อะไรเงี้ยต่อให้ 12 เป็นเครื่องเหลี่ยมเงี้ยแต่อัตลักษณ์การดีไซน์มันก็จะคล้ายๆกับ iPhone XR ที่แบบว่าปูพื้นฐานมาตั้งแต่ปี 2018 ใช่ปะมันจะไม่เหมือนพวก iPhone รุ่น Pro อย่าง iPhone XS ที่แบบว่าพอข้ามไปเป็น iPhone 11 เนี่ยหน้าตามันเปลี่ยนแล้วจากกล้องแคปซูลใช่ปะกลายเป็น 3 กล้องอะไรเงี้ยแล้วกล้องก็จะขยายขยายมาเรื่อยๆ 12 ก็ใหญ่ขึ้น 13 ก็ใหญ่ขึ้น 14 15 ก็ใหญ่มโหฬารขึ้นไปอีกอะไรเงี้ยมันทำให้ หน้าตามันเปลี่ยนบ่อยแต่กับ iPhone รุ่นธรรมดารุ่นเริ่มต้นเนี่ยหน้าตามันแบบไม่ได้ต่างหรือไม่ได้หนีจากเดิมมากนักนะฮะแล้วจับถือในทุกวันนี้ก็ดูไม่เก่าไม่เชยเลยยังดูดีอยู่เลยนะครับสำหรับ iPhone XR มีหลายสีให้เลือกด้วย ในความสวยนะครับมันก็แฝงไปด้วยความคงทนบางอย่างคงทนตรงไหนก็คือขอบเครื่องที่เป็นอลูมิเนียมตรงเนี้ยมันเป็นรอยยากกว่าพวกiPhone ขัดเงานะในยุคเดียวๆกันอะไรอย่างเงี้ยพวกแบบ 10 10s 11 12 13 14 อย่างเงี้ยที่ขอบยังเป็นแบบสแตนเลสเงาอ่ะพวกนั้นจะเป็นขนแมวง่ายมากอันนี้แนะนำเล็กๆนะฮะคืออย่างน้อยๆนะครับเดือนหรือ2เดือนเนี่ยควรแกะเครื่องออกมานะครับจากเคสมาทำความสะอาดเช็ดอะไรนะครับเดี๋ยวนี้น้ำยาอะไรอย่างเงี้ยน้ำยาเช็ดอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้แพงนะครับซื้อติดบ้านไว้นะฮะกับพวกผ้าแบบผ้าอย่างเงี้ยผ้าสำหรับเช็ดจอเช็ดมือถืออะไรเงี้ยมีไว้เช็ดทำความสะอาดทุกเดือน2เดือนก็ดีนะครับผมจะได้เอามาเช็ครอยนะครับแล้วก็ชื่นชมความสวยงามนอกเคสด้วยนะครับผมต่อมาครับก็คือเรื่องของหน้าจอฮะ หน้าจอใหญ่ครับ 6.1 นิ้วหน้าจอมโหฬารเลยเห็นหน้าลินินเต็มๆเลยนะครับผมมันจะเป็นหน้าจอที่ขนาดเท่ากับมือถือรุ่นปัจจุบันแล้วอะก็คือ รุ่นเริ่มต้นทั้งหมดเนี่ยเป็นหน้าจอ 6.1 นิ้วหมดเลยอาจจะด้วยความที่รุ่นที่แล้วที่ผมจับถือมันเป็น iPhone XS ด้วยแหละมันแค่ 5.8 นิ้วไงแล้วพอมาเจอเครื่องนี้ที่เป็น 6.1 นิ้วมันก็รู้สึกแบบเอ้ยเต็มอิ่มเต็มตาขึ้นว่ะรู้สึกดีขึ้นแล้วอีกอย่างนะครับจอ LCD ของ iPhone เนี่ยเป็นจอ LCD ที่สวยที่สุดในตลาดสมาร์ทโฟนคุณภาพดีที่สุดผมไม่ได้ overclaim คือมันสวยถึงขนาดที่ผมจะพูดได้ว่าคุณสามารถที่จะไปหยิบมือถือที่เป็นจอ OLED ที่เป็น Android อะไรอย่างเงี้ยที่ rate ราคาใกล้ๆกันอย่างเงี้ยแบบประมาณ 10,000 อะไรเงี้ยมาเทียบกันได้เลย LCD ของ iPhone รุ่นเนี้ยแม่งสวยกว่าตั้งแต่แบบ 8 plus 10R หรือ iPhone 11 เนี่ยนะครับคือเป็นจอ LCD ที่ดีมากๆนะฮะการที่ Apple พูดบนเวทีว่าจอ LCD ของพวกเรานั้นเป็นจอ LCD ที่ดีที่สุดเขาไม่ได้ overclaim ครับเขาทำได้อย่างนั้นจริงๆหลายคนก็จะมาคอมเมนต์ใช่ไหมว่าแบบโอ้ LCD ก็คือ LCD แถมจอ LCD iPhone เนี่ยความละเอียดคำนวณออกมาก็แค่ 720p แต่มันเป็น 720p ที่ดีอะครับแล้วมันเป็นจอ 720p ที่สามารถที่จะดูมีเดียแบบ 4K ได้มันก็จบอะครับผมมันก็ใช้งานได้แล้วก็ไม่ได้รู้สึกเลยว่ามันเป็นความละเอียดแค่ HD แถมไอความละเอียดแค่ HD ของหน้าจอมันเนี่ยทำให้เครื่องเนี่ยมันประหยัดแบตขึ้นด้วยซ้ำนะฮะแต่มันก็มีจุดอีกอันนึงครับที่หลายคนติดครับก็คือขอบจอมันหนาหนาไงลองดูฮะนี่หนาตึกเลยเนี่ยหนาแบบหนาเลยอะเนี่ยเห็นป่ะขอบดำอะ แต่มันก็หนาจริงมันหนาจริงนี่ไม่เถียงแต่ว่าใช้ไปเรื่อยๆก็ชินครับผมคือไม่ได้อวยนะฮะแต่ว่ามันชินจริงๆอะจุดที่ชอบเรื่องต่อมาครับก็ยังอวยตั้งแต่คลิปที่แล้วเนาะ iPhone XS ว่ากล้องมันสวย อันนี้มันก็คือกล้องตัวเดียวกันฉะนั้นมันก็สวยครับผมมันให้สีสันที่แบบกำลังดีนะครับผมไม่สีจัดจนเกินไปคอนทราสต์ไม่เยอะจนเกินไปทุกอย่างปรับออกมากำลังดีกำลังโอเคเลยนะครับผมจะถ่ายคนถ่ายวิวถ่ายของถ่ายอาหารถ่ายอะไรก็แล้วแต่ทำได้ดีหมดเลยนะครับคือ มันเป็นความละเอียดที่กำลังดีนะครับ 12 ล้านพิกเซลของเขาเนี่ยคือทำมาดีจริงๆ เป็นเซ็นเซอร์ที่มีคุณภาพบวกกับการประมวลผลที่แบบทำได้ฉลาดนะครับทำให้รูปออกมาเนี่ยโอเคเลยทีเดียวนะครับ หลายๆคนที่ไม่ได้ชอบสีสันของ iPhone ที่จัดจ้านจนเกินไปในรุ่นใหม่ๆอะไรเงี้ย ลองมาจับ iPhone XR XS ก็อาจจะชอบก็ได้นะครับผมก็ลองดูนะครับ ทั้งกล้องหน้ากล้องหลังเลย แต่ผมรู้สึกว่ากล้องหน้าเนี่ยอาจจะแบบ plain ๆนะฮะ ไม่ได้ดีไม่ได้โดดเด่นมาก แต่กล้องหลังเนี่ยคือยังไงคุณก็ชอบอะอีกเรื่องที่ผมชอบนะครับก็คือเรื่องของความลื่นฮะ ทุกวันเนี้ยมันยังลื่นอยู่ ต่อให้คุณแบบเคยจับ iPhone แบบ 12 13 14 15 มาอะไรเงี้ย แล้วกลับมาเล่น iPhone XR อย่างเงี้ย การใช้งานทั่วไปเล่นโซเชียลมีเดียหรือใช้แอปทั่วๆไปที่เราใช้กันอยู่ทุกวันเนี่ยนะครับ ไม่ติดขัดไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับผมต่อให้มันมีแรมแค่3กิกก็เถอะ มันลื่นจริงๆ คือถ้าเกิดสมมติมือถือในรุ่นปัจจุบันอย่าง iPhone 15 เนี่ยเป็นเต็ม 10 ใช่ปะรุ่นเนี่ยจะอยู่แถวๆแบบ 8 คะแนนอะคือมันจะต่างกันแบบเล็กๆ น้อยๆ เวลาแบบเข้าแอป เปิดแอปใหม่หรือสลับแอปอะไรเงี้ยแค่นั้นเองนะครับผม แต่โดยรวมเนี่ยมันทำได้ดีเลยทีเดียว สุดท้ายนะครับ เรื่องที่ผมคาดหวังว่าเขาจะได้แล้วก็จากข่าวลือเขาก็น่าจะได้ แล้วก็จะดีใจมากถ้าเขาจะได้ก็คือการอัปเดต iOS ครับผม ก็คือมีข่าวลือมาหนาหูนะครับว่า iPhone XR XS XS Max เนี่ยจะได้อัปเดตเป็น iOS 18 นะฮะ ในปีหน้าแบบแน่นอน แต่ข่าวลือก็คือข่าวลือนะครับ ต้องรอลุ้นกันต่อไป แต่ผมรู้สึกว่ามีเปอร์เซ็นต์สูงนะครับที่น้องตัวนี้จะยังได้ไปต่อนะครับผม ซึ่งมันจะทำให้ถ้าเกิดคุณซื้อ iPhone XR วันนี้หรือ iPhone XS XS Max วันนี้ คุณจะใช้ต่อได้อีกประมาณ 2 ปีนะครับ ก็คือต่อให้คุณไปซื้อเครื่องที่แบบ แบตเตอรี่ต้อง service แล้วอะไรอย่างเงี้ย แล้วคุณเปลี่ยนแบตเงี้ยเขาก็ยังใช้งานได้อยู่ ก็ลองเก็บไว้พิจารณาดูกันนะครับผมมองว่าไอราคาแข็งๆของ iPhone XR เนี่ย ถ้ากลางปีเขาประกาศออกมาว่ายังอัปเดต iOS ได้อยู่ ราคาก็ยังคงอยู่งั้นแหละครับ เผลอๆมีขึ้นด้วย 8,000 9,000 อะไรอย่างเงี้ย เห็นเต็ม Facebook ไปหมดเลยนะฮะ ราคาแข็งจริงขนาดแบบนี่เข้าปีที่ 6 แล้วนะฮะเนี่ย ทีนี้ครับมาพูดกันถึงเรื่องข้อสังเกตกันบ้าง ว่าถ้าเกิดคุณจะซื้อ iPhone XR อย่างเงี้ยมีข้อสังเกตอะไรบ้างที่คุณจะต้องดูกันนะครับผมเพื่อที่จะพิจารณาการซื้อนะครับ อย่างแรกเลยก็คือเรื่องของความร้อนฮะ ความร้อนใน patch หลังๆของ iOS เนี่ยมันเริ่มที่จะมีเพิ่มมากขึ้น แล้วก็เริ่มส่งผลต่อการใช้งานบ้างและบ้างนะครับใช้คำว่าบ้างคือไม่ได้เยอะมากนะฮะที่เห็นจะชัดเลยก็คือสถานการณ์ในการถ่ายรูป การถ่ายรูปกลางแจ้ง การถ่ายรูปในที่ที่แบบอากาศร้อน อย่างเช่นอากาศเมืองไทยในทุกวันนี้นะฮะ ก็จะมีอาการค้างมีอาการหน่วงให้เห็นบ้าง ถ้าเกิดถ่ายรูปต่อเนื่องเยอะๆ หรือถ่ายวิดีโอยาวๆอะไรเงี้ย มันจะเริ่มสลับกล้องหน้าหลังไม่ค่อยได้ เปิดดูรูปเข้าแกลเลอรี่ยากขึ้นช้าขึ้นอะไรเงี้ยครับ วิธีการแก้ไขก็คือพักเครื่องครับ ให้น้องเขาเย็นก่อน แล้วเราถึงจะถ่ายต่อได้ หรือว่าเปิดดูรูปในแกลเลอรี่ได้นะครับผม ส่วนเรื่องการเล่นเกมผมมองว่ายังไม่ได้กระทบกระเทือนอะไรมากนะครับ คือต้องบอกก่อนว่าการถ่ายรูปเนี่ยนะครับกินทรัพยากรมากกว่าการเล่นเกมนะฮะ อันนี้คือลองไปถามผู้เชี่ยวชาญได้มันเป็นอย่างนั้นจริงๆ อ่ะอธิบายเล็กๆตรงนี้ว่าทำไมนะครับ การถ่ายรูปเนี่ยนะครับ ทุกครั้งที่คุณเปิดกล้องขึ้นมานะครับ สมมุติเราเปิดกล้องขึ้นมาปั๊บ อย่างเงี้ย เปิดกล้องขึ้นมาแล้วใช่ปะกล้องครับ กล้องจะถ่ายรูปอยู่ตลอดเวลาทำ buffer ถ่ายรูปอยู่ตลอดทุกครั้งที่เราเปิดค้างไว้ เพื่อที่ทุกครั้งที่เรากดถ่ายรูปนะครับ กดบันทึกช็อตนั้นปุ๊บแล้วมันจะประมวลผลได้รวดเร็วนะครับ แล้วก็ทำ HDR HDR ก็คือการรวมรูปแบบ 10 รูปก่อนหน้าที่เราถ่ายกับ 10 รูปหลังจากที่เราถ่ายเอามารวมกันนะครับ แล้วก็ปรับเปลี่ยนแสงสีสีสันต่างๆ ให้ได้รูปที่ดีที่สุดเพื่อเอามาให้เราเนี่ยมันคิดเยอะมากเลยอะคือในการที่จะถ่ายรูปหนึ่งทีอะทำให้มันที่จะค่อนข้างกินสเปคนะครับ ส่วนการเล่นเกมเนี่ยมันก็กินสเปค แต่มันไม่เท่ากับการถ่ายรูปตรงที่ว่าถ้าเกิดคุณเข้าเกมอ่ะกดเข้าเกมปุ๊บมันก็จะโหลดโหลดโหลดโอ้ตอนนั้นจะกินสเปคคุณจะรู้สึกว่าเครื่องมันร้อนมากทำงานหนักมาก แต่พอโหลดเสร็จปั๊บเข้ามาที่หน้าล็อบบี้หน้าเมนู มันก็จะค่อยเย็นลง เพราะมันโหลดเสร็จแล้วไง แล้วจะไปร้อนอีกทีตอนไหนตอนเล่นเกม ตอนที่เข้าไปในเกมแล้ว มันก็จะร้อนแต่มันก็จะไม่ได้ร้อนมาก ไม่ได้ร้อนถึงขนาดเกมค้างเกมกระตุก frame rate ตกอะไรขนาดนั้น ถ้าเกิดคุณปรับ preset กราฟิกที่มันโอเคนะ มันจะไม่ได้รู้สึก frame rate ตกหงุดหงิดอะไรขนาดนั้น มันก็จะอุ่นๆมือไปเรื่อยๆ ให้คุณเล่นไปเรื่อยๆ นั่นแหละ มันจะต่างกับการถ่ายรูปพอสมควรเลยทีเดียว ข้อสังเกตต่อมาครับก็คือแบตเตอรี่เนี่ยนะครับเริ่มที่จะไม่ค่อยอึดเท่าที่ควรแล้วนะฮะ ผมท้าความนิดนึงว่าไอ้เครื่องที่แล้วนะครับ เครื่องสีดำเนี่ยจากคลิปที่แล้วเนี่ย ก่อนที่จะเปลี่ยนแบตเนี่ย ความจุแบตมันประมาณแบบ 81-82% มันจะอยู่ได้ประมาณ 10 ชั่วโมง 9 ชั่วโมงประมาณนี้นะครับ โดยเฉลี่ย แต่เครื่องนี้นะครับก็ได้เปอร์เซ็นต์แบตมาใกล้ๆกันนะครับ แต่ว่าจะอยู่ได้แค่ประมาณ 8-9 ชั่วโมง ซึ่งมันก็ไม่ได้แย่ แต่เคยใช้อึดกว่านี้แต่มันก็ลดมาไม่เยอะนะครับผม คือมันยังอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคอยู่นะครับ ฉะนั้นถ้าเกิดใครที่จะซื้อ iPhone XR แล้วหวังที่จะใช้แบบเกิน 1 ปีอ่ะ ผมแนะนำว่าให้เปลี่ยนแบต เรื่องต่อมาครับก็คือเรื่องของกล้องครับ ผมอวยเยอะมากเลยว่ากล้องมันสวยมันดีอย่างนั้นอย่างนี้ แต่ให้ตายเถอะครับ ผมชอบกล้อง iPhone XS มากกว่า เพราะมันมี 2 ระยะ มันมีปุ่ม 2x ไอ้ที่กดซูมแบบปึ๊ก แล้วก็ถ่าย portrait สวยๆเงี้ย ผมกลับชอบอีกล้อง iPhone XS มากกว่า ซึ่ง iPhone XR มันมีกล้องเดียว กล้องเดียวแค่นี้เลย นี่กล้องเดียวแค่นี้นะฮะ หลายๆคนไม่ชินแบบว่าเอ้ยอยากจะซูมก็กดซูมไม่ได้ต้องเข้าไปหรืออยากจะถ่ายกว้างก็กว้างไม่ได้เพราะมีเลนส์เดียวนะครับผมอันนี้คือมันอาจเป็นปัญหาในยุคปัจจุบันและที่ข้อจำกัดเรื่องกล้องมือถือมันน้อยลงคือสมมุติถ้าเกิดคุณไปกินเลี้ยงกับเพื่อนนั่งกันแบบเป็น 10-20 คนเลยแล้วคุณอยากที่จะถ่ายรูปแล้วไม่อยากถอยไปไกลอะไรอย่างเงี้ย iPhone XR มันต้องแบบเอ้ยเอ้ยเอ้ยถอยออกไปอีกถอยไปอีกถึงจะเก็บหมดนะครับแต่ iPhone รุ่นใหม่ๆอ่ะ11 ขึ้นไปอย่างเงี้ยก็แค่กดปึ๊กให้เป็น 0.5 Ultra Wide เก็บหมดแล้ว แต่รุ่นเนี้ยทำไม่ได้หรือแบบว่าเอ้ยฉันอยากถ่ายระยะ portrait อะ รุ่นนี้ก็ทำไม่ได้ครับมันไม่มีปุ่มแม้กระทั่งจะให้ซูมด้วยซ้ำนะครับมันต้องใช้แบบ pinch ใช้มือแหวกเอาอะเนี่ยไอ้อย่างเงี้ยแบบวิธีโบราณโบราณอะเนี่ยต้องอย่างเงี้ยเอาอะมันไม่อัปเดตให้หน่อยเลยอะซึ่งผมก็เคยบ่นไปแล้วในคลิปที่แล้วแหละเรื่องนี้แหละซึ่งทุกวันนี้มันก็ยังไม่อัปเดตมันก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับผมก็ถ้าเกิดใครที่ชอบกล้องหลายๆระยะเนี่ยก็ต้องพิจารณานิดนึงนะฮะต่อมาก็คือเรื่องของกล้องหน้าครับกล้องหน้ามันถ่ายวิดีโอได้แค่ Full HD อะในยุคที่แบบทุกคนเป็นครีเอเตอร์ทุกคนถ่าย TikTok ทุกคนถ่ายวิดีโอถ่าย story อะไรอย่างเงี้ยคุณก็อยากได้ความชัดจากกล้องหน้าที่มันดีที่สุดใช่ปะแต่มันได้แค่ Full HD อะจะ crop ก็ไม่ได้ขยายก็ยากนะฮะทำให้แบบมันเป็นข้อจำกัดสักนิดนึงอ่ะซึ่งถ้าเกิดใครที่แบบไม่ได้ซีเรียสฉันขอแค่มีคอนเทนต์ก็พอจะถ่ายความละเอียดอะไรก็ช่างเถอะซื้อได้ซื้อเลยนะครับผมแต่ถ้าเกิดใครที่ซีเรียสจริงๆแบบฉันต้องการทุกกล้องเป็น 4K เพื่อที่ฉันจะได้ไป crop หรือว่าการลงคอนเทนต์เป็น 4K เนี่ยต่อให้ดูเป็น Full HD อ่ะยังไงมันก็ชัดกว่าอยู่ดีอย่างเงี้ย เพิ่มอีกนิดนึงครับประมาณหลักแบบ 3,000 iPhone 11 อันนั้นก็จะได้ชิปที่แรงกว่าด้วยได้การอัปเดตที่มากกว่าสัก step หนึ่งด้วยแล้วก็ได้กล้อง 4K ทุกเลนส์แม้กระทั่งเลนส์ Ultra Wide ก็ได้ 4K นะฮะก็ลองพิจารณาตรงนี้กันดูนะครับ
นี่นะครับความละเอียดกล้องหน้า Full HD 30 เฟรมนะครับ นี่ สีสันดีเลยนี่ถ้าหันเข้าแดดเนี่ยคือ สีผิวอิ่มมากลองหันย้อนแสง ย้อนแสงก็ยังดีอยู่นี่เห็นปะ แต่ว่าข้างหลังเนี่ยมันจะเบิร์นไปเลยเห็นปะเราจะไม่เห็นท้องฟ้าเลย แต่ว่ามันจะทำให้หน้าเราเนี่ย สว่างเห็นชัดอยู่เนี่ย ปึ๊บนี่ แต่ว่ามันแคบอะเนี่ยสมมติถ่าย2คนเนี่ยผมยื่นสุดแขนแล้วนะ เนี่ยต้องยื่นสุดแขนนะก็ยังรู้สึกแบบ แคบอยู่เห็นไหมผมต้องเลือกว่าผมจะเก็บหน้าแฟนผมหรือเก็บหูผมไว้ อันนี้เป็นวิดีโอกล้องหลังนะครับ 4K 30 เฟรมนะฮะ กว้างขวางสวยงามเลยนะครับผมอันนี้หันหน้าให้แดดนะฮะคือรับรองว่าสีอิ่มสวยแน่นอนลองหันย้อนบ้าง ตึ๊ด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  นี่ก็ยังสวยอยู่
เรื่องสุดท้ายครับที่ต้องพิจารณากันให้ดีๆเลยนะครับก็คือเรื่องของราคาฮะอย่างที่ผมบอกไปในคลิปที่แล้วที่รีวิว iPhone XS ก็คือว่า iPhone XS เป็นรุ่น Pro วัสดุดีกว่าสเปคดีกว่ากล้องดีกว่าแต่ราคากลับถูกกว่าไอ้ตัวนี้ครับ iPhone XR ราคาเนี่ยถ้าเกิดเอาสวยๆนะเอาแบบไม่เซอร์อะเน้นใช้งานแบบพกใช้งานด้วย สวยๆ แบบใช้แล้ว happy อะไรเงี้ยราคาจะอยู่แถวๆแบบ 7,000 บาทถึง 9,000 บาท แล้วแต่ความจุนะครับผมถ้าเกิด 64 กิกก็จะถูกหน่อยแต่ผมไม่แนะนำนะครับ แต่ถ้า 128 กิกก็จะแพงหน่อยนะครับ อันเนี้ยแล้วแต่นะครับว่าคุณหาเครื่องได้แบบไหนนะครับผม ส่วนเครื่องนี้ฮะ เดี๋ยวลงขายไว้เหมือนเดิมครับ อีกสิ่งหนึ่งที่น่ากลัวกว่าราคา ก็คือ iPhone XR เริ่มมีเครื่อง refurbish แล้วนะครับ มีกันเพียบเลย มีกันเยอะเลย ซึ่งถ้าเกิดคุณได้จับมือถือ iPhone มาประมาณหนึ่งอ่ะ คุณจับเครื่อง refurbish ปั๊บคุณรู้เลย อันเนี้ยแม่งเครื่อง refurbish อย่างแรกเลยนะครับก็คือว่า อีพวกงานสีอะงานสีพวกเนี้ยคุณเห็นปะ ว่ามันเนียนแบบคมสวยเลยอะ เนี่ยงานสีขอบข้างอะอันนี้คือเครื่องแท้นะเดิมๆเนี่ยมันจะคมสวยเลย แต่ถ้าเกิดเป็นเครื่อง refurbish มันจะเห็นเป็นแบบสีเป็นเม็ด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 เป็นแบบเป็นความผิวด้านที่ไม่ได้เรียบอะอันนี้มันเป็นด้านเงาอะแต่ไอเครื่อง refurb มันเป็นแบบด้านด้านอะแล้วผิวมันหยาบถึงขนาดที่แบบคุณใช้เป็นที่ตะไบเล็บได้อะอันนี้คือไม่ได้โกหกเลยพูดจริงๆ ลองไปหยิบเครื่อง refurbish มาดูกันได้ ลองไปหามาหยิบจับกันได้ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ มันคือ body จีนที่ผลิตนอกโรงงาน Apple อะไรเงี้ย มันจะไม่ได้เป็นงานสีงานประกอบที่แบบเนียบขนาดนั้นน่ะ แล้วก็ตรงนี้ครับขอบจอกับเครื่องนี่มันจะมีขอบตรงนี้ใช่ปะเนี่ยมันจะดูยากเลยนะ ก็คือแบบสมมติมันจะมี layer ตรงนี้เป็นฟิล์มใช่ไหมฟิล์มเสร็จปั๊บจะมาจอ แล้วก็จะมีขอบของจอที่เป็นยางอีกทีนึงอ่ะ มันจะไม่ได้เรียบเนียนไปกับเครื่องอ่ะ ถ้าเกิดคุณลองจับเครื่อง refurbish หรือเครื่องที่เปลี่ยนจอมาเนี่ยแล้วลูบอ่ะลูบขอบตรงเนี้ย ลูบขอบแล้วรอบเครื่องเนี้ย คุณจะรู้สึกเลยว่าขอบเครื่องมันไม่เสมอกัน หรือว่ามันปิดลงไปไม่สนิท อันเนี้ยลองเก็บไปเป็นเคล็ดลับในการดูเครื่องก็ได้นะฮะ ฉะนั้นต้องระวังเครื่อง refurbish กันให้ดีๆนะครับ บางทีเขามาโฆษณาตามInstagram Facebook หรือว่าตามแอปช้อปปิ้งออนไลน์อะไรเงี้ย iPhone XR ความจุ 128 กิก ประกัน 1 ปีเครื่องใหม่ ผมบอกเลยเครื่องใหม่ตัวเนี้ยเป็น rare item จริงๆ เครื่อง iPhone XR ที่ยังไม่ได้แกะแบบเป็นเครื่องแท้จริงๆอ่ะ ยากมากที่จะหาได้ ส่วนใหญ่นะครับ ถ้าเกิดเขาบอกว่าเป็นเครื่องใหม่ ประกัน 1 ปี ประกันร้าน 1 ปี ให้ตีความไว้ก่อนเลยว่าเป็นเครื่อง refurbish แล้วเครื่อง refurbish นะครับ ผมบอกเลยว่าซ่อมกับ Apple ไม่ได้นะครับ คุณเดินเข้าไปใน Apple Store เนี่ยเขาไม่ซ่อมให้นะฮะ เพราะว่ามันไม่ใช่เครื่องแท้ 2 ก็คือบางร้านนะครับเขาก็ไม่รับซ่อมนะครับ เพราะเขารู้สึกว่ามันจะเกิดปัญหาอะไรตอนไหนขึ้นเขาก็ไม่รู้ ฉะนั้นแบบเขาขอซ่อมแต่เครื่องแท้ดีกว่า อันนี้ก็ลองชั่งใจกันดูนะครับว่าคุณจะรับได้หรือเปล่าที่จะใช้เครื่อง refurbish นะครับ มันไม่ได้มีปัญหาอะไรเยอะหรอก แต่คุณจะรู้ไหมล่ะว่ามันจะมีปัญหาตอนไหน ถูกปะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปรีวิว iPhone XR นะครับ ก็ถือซะว่าเป็นการอัปเดตกันนะฮะ ลองไปหาซื้อใช้ได้ครับ เป็นรุ่นหนึ่งที่ผมชอบมากๆนะครับ อันนี้เครื่องที่ 2 แล้วอะแล้วแบบผมเห็นแล้วผมรีบคว้าเลยอะคือผมชอบแค่ไหนก็ลองดูกันเองนะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนฮะ สวัสดีครับ